ถึงความเชื่อมโยงระหว่างความร้อนจัดกับความเสี่ยงต่อสุขภาพ
ค่ะ
งานวิจัยหลายชิ้นเลยครับ ทั้งในออสเตรเลีย ในสหรัฐก็ยืนยันตรงกันว่า พออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ย อัตราการเจ็บป่วย เสียชีวิตมันพุ่งตามไปด้วย
อืมฮึ
มันไม่ใช่แค่เรื่องไม่สบายตัว เหงื่อออกเยอะ แต่มันคือภัยคุกคามต่อชีวิตจริง ๆ ครับ
นั่นสิคะ โดยเฉพาะที่เรียกว่าลมแดดหรือ heat stroke อันนี้น่ากลัวมากๆ
อืม ครับ
คือร่างกายเราร้อนจัดจนอุณหภูมิแกนกลางพุ่งไปถึง สี่สิบสอง องศา หรืออาจจะมากกว่านั้นได้ในเวลาสั้นๆ แค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเอง
เร็วมากนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาวะฉุกเฉินเลยนะคะ อันตรายถึงชีวิต เพราะอวัยวะต่างๆ อาจจะล้มเหลวได้
ครับ
มีกรณีศึกษาอย่างที่ชิคาโกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตอนนั้นคลื่นความร้อนแรงมาก มีคนเสียชีวิตไปกว่า หกร้อย คน เข้าห้องฉุกเฉินอีกเป็นพันๆเลย
อือหือ รุนแรงมาก
หรือในอเมริกาเองค่าเฉลี่ยช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบแปด เนี่ย มีคนเสียชีวิตจากความร้อนโดยตรงปีละประมาณ เจ็ดร้อย กว่าคนนะคะ
ครับ ความร้อนสูงมันส่งผลเสียต่อระบบร่างกายจริง
ฟังดูน่ากลัวนะคะ แล้วทีนี้พอมีเรื่องแอลกอฮอล์เข้ามาด้วยอีก มันยิ่งซับซ้อนไปใหญ่เลย
ๆ ครับผม
ซึ่งการดื่มหนักเนี่ยก็เป็นปัญหาที่เจอเยอะอยู่แล้วนะคะ อย่างในสหรัฐมีข้อมูลว่าคนทำงานเกือบหนึ่งในห้านี่ดื่มหนักเลย
ครับ
และการดื่มนี่เองก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งของลมแดดด้วย
ถูกต้องครับ คือกลไกมันเป็นอย่างนี้นะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ
อ๋อ ค่ะ ทำให้ฉี่บ่อย
ใช่ครับ ทำให้ร่างกายเราเสียน้ำเยอะ แล้วก็เร็วขึ้นด้วย ผลก็คือร่างกายเราจะทนต่อความร้อนได้น้อยลง
อืม
พอเราเจออากาศร้อนๆ ปกติร่างกายจะพยายามระบายความร้อนออกไปใช่ไหมครับ หลอดเลือดขยายตัว ส่งเลือดไปที่ผิวหนังเยอะขึ้น ขับเหงื่อออกมา
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเราขาดน้ำจากการดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ย กลไกพวกนี้มันจะเอ่อทำงานได้ไม่เต็มที่ มันรวนไปหมด
อ๋อ เหมือนระบบมันพังเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ มันก็เลยเสี่ยงต่อภาวะเกี่ยวกับความร้อนเนี่ยสูงขึ้นไปอีก
แปลว่ายิ่งดื่ม ยิ่งร้อนก็ยิ่งเสี่ยงมากขึ้นไปอีก
ใช่ครับ มันเหมือนเสริมฤทธิ์กัน มีข้อมูลชัดเจนว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในที่ที่อากาศร้อนจัดๆ เช่น บางคนไปดื่มในห้องซาวน่า หรือดื่มหนักแล้วไปตากแดดจัดๆ
ค่ะ
อันเนี้ยเพิ่มความเสี่ยงรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ
โอ้โห
เหมือนกับว่า ความร้อนบวกแอลกอฮอล์ผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นแค่สองเท่า แต่มันอาจจะแบบว่าทวีคูณขึ้นไปอีกเป็นสามเท่าสี่เท่าได้เลยครับ
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ สรุปจากที่เราคุยกันวันนี้สิ่งที่ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือ อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพเราจริง ๆ นะคะ
ครับผม
ภาวะลมแดดนี่อันตรายถึงชีวิตได้เลย แล้วการดื่มแอลกอฮอล์ในวันที่อากาศร้อนจัดๆ ก็เหมือนไปเร่งความเสี่ยงให้มันสูงขึ้นไปอีกเยอะเลย